สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูจะมา reaction ตัวอย่างหนังธี่หยดกันค่ะ ไปดูกันเลย พี่หัวเราะโคตรน่ากลัว
นี่ มองอะไรเหรอ
ไอ้สีมองอะไรอะ
แม่เขียนจดหมายไปหาลุงที่กรมบอกเรื่องแปลกๆมาหาผม
เนี่ยหนูดูพอพี่เขาเลยนะพี่เขาโคตรหล่อเลย
ใครจะอยู่ก็อยู่ ถ้าไม่อยู่แล้ว ถ้าลุงจะไปฉันไม่ห้ามแล้วกัน แต่มันเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นน่ะมันมีเด็กป่วยเป็นโรคประหลาดบ่นว่าปวดท้องปวดท้องเหมือนไส้จะขาดกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หายวันที่มันตายนะท้องมันบวมเป่งเหมือนจะแตกศพเน่าทันทีเหมือนตายมาแล้ว3-4 วัน บรรยากาศบ้านเอง
โคตรหล่อเลย
มันเหมือนเหตุการณ์ตอนนั้นเลย
ที่ตกใจจริงอะที่มันโผล่มาอย่างเงี้ย ตกใจใจหายใจคว่ำเลยแต่จะดูต่ออีกนิดนึง
ลูกแม่เย็นอาจจะเป็นแค่ไข้ธรรมดา
ถ้าเป็นแค่ไข้ธรรมดาทำไมจ่าต้องทำหน้าแบบนั้น
จริงจริงจริง
จะได้แก้ทัน
เอางี้ถ้าเห็นอะไรแปลกๆก็อย่าไปทักถ้าเจอใครที่ไม่รู้จักก็อย่าให้มันเข้าใกล้แล้วกัน
น่าเกลียดมาก นี่ตัวอะไรอะ กรุณาลดเสียงด้วยนะคะ โคตรน่ากลัวเลยเอาจริง เอาจริงนะพี่ ตอนแรกอ่ะ หนูคิดว่าหนูไปดูนะ พอดูตัวอย่างไม่ไปดูแล้วโคตรน่ากลัวสำหรับหนูเป็นคนที่กลัวผีอยู่แล้ว เดี๋ยวใจจริงก็อยากดู แต่ก็ไม่อยากดูสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะเจอกันใหม่เรื่องหน้านะ ใครอยากให้หนูเรียกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ